ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ฉันไม่มีปัญญา
อยู่ๆมาลูกชายคนโตเสียชีวิตอีก ดิฉันไปไม่ได้หรอก หมดปัญญา หมดที่พึ่ง
มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันกับแม่ไม่ยุติธรรมเลยเพราะว่า เราไม่มีเจตนาที่จะไปทำ
ถ้ายายตายไปถ้ายายไม่ได้ใช้เขาจะเอานามสกุลรัตนภักดีนี่ใช้ให้ให้ให้ใช้ให้หมด
ก็ว่าเป็นเงินผู้สูงอายุเนาะ มันก็ไม่ได้ไป ทุจริตเอาอะไรอย่างนั้นนะ
คุณผู้ชมเห็นตัวเลขสุดท้ายตัวเลขแดงๆเมื่อสักครู่ไหมครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย หลายคนตกใจครับแต่ตกใจเพราะว่านี่คือความจริงนะครับหลังจากที่บอกไปว่าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีข้อสั่งการโดยทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วผมอยากให้ดูหน่อยว่าวันนี้จริงๆมันยังไม่แล้วเสร็จมันยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับให้ดูภาพรวมกันว่าทั้งหมดวันนี้ตัวเลขทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับการเตรียมการจะไปเรียกคืนเนี่ยมันอยู่ที่สักเท่าไหร่อย่างไรดูพร้อมกันเลยนะครับวันเลขตัวนี้ตัวเลขวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยดูครับผู้สูงอายุเนี่ยที่กำลังจะเข้าข่ายในการถูกเรียกคืนเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายด้วยกันจริงๆครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายดูต่อครับว่ามันแยกย่อยเป็นอะไรดูนะครับ แยกย่อยเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย จำนวนนี้ หนึ่งหมื่น เศษเนี่ยเขาดำเนินการแจ้งไปแล้วแจ้งยอดไปแล้วและบางส่วนดำเนินคดีไปแล้วด้วยนะครับแต่ย้ำว่าเป็นคดีทางแพ่งนะไม่มีติดคุกติดตารางอีกส่วนหนึ่งดูต่อครับ อีกหลายพันคนอยู่ที่ สี่พันห้าสิบสอง ราย จุดเนี้ยก้อนเนี้ยเริ่มส่งหนังสือเรียกไปแล้วบางคนเพิ่งถึงบ้างบางคนยังไม่ถึงบางคนรออยู่ใจตุ้มๆต่อมๆหวาดเสียวว่าจะมาถึงเมื่อไหร่บ้านฉันเมื่อไหร่อีกกลุ่มหนึ่งดูต่อครับ กลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่มีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย แล้วก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการคือง้างอยู่เอกสารเนี่ยเตรียมจะลงนามอยู่แต่เบรกเอาไว้ก่อนสั่งชะลอเอาไว้ก่อนนะครับทีนี้ถามว่าทั้งหมดประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน รายเนี่ยมันมีจุดไหนสำคัญมีกลุ่มเดียวเลยไหมกลุ่มแบบคุณยายบอลที่อายุ แปดสิบเก้า ปีและลูกชายแกตายแบบนี้มีกลุ่มเดียวหรือเปล่ามันไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มเดียวดูต่อได้เลยครับ มันแยกเป็นสามกลุ่มหลักๆแบบนี้ดูนะครับผู้รับเงินซ้ำซ้อนหมายถึงว่ารับบำนาญอยู่แล้วรับเบี้ยหวัดพิเศษอยู่แล้วแล้วก็ไปลงชื่อเข้ารับเงินเบี้ยคนชรามีอยู่สามกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกเป็นอะไรดูพร้อมกันครับ กลุ่มนี้เป็นเคสเริ่มต้นเลยคือคุณยายบอลวัย แปดสิบเก้า ปีลูกเสียชีวิตนะครับแล้วก็รับบำเหน็จรับบำนาญตกทอดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณยายด้วยความไม่รู้ครับก็ไปสมัครเข้ารับเบี้ยคนชราตามปกติอันนี้กลุ่มหนึ่งนะดูต่อนะครับกลุ่มที่ลูกเสียชีวิต แล้วคุณแม่ก็รับบำนาญตกทอดมาใช่ไหมครับปรากฏว่าคุณแม่ก็เสียชีวิตโดนหนังสือทวงเงินไปคุณแม่ต้องจ่ายหนี้ปรากฏว่าลูกเซ็นรับหนี้แทนและต้องไปจ่ายแทนคุณแม่ไอ้อีกทอดหนึ่งแบบนี้ก็มีอยู่หลายเคสไม่ได้มีเพียงแค่เคสเดียวนะครับอันนี้เคสนี้เป็นเคสหนึ่งที่ต่างจังหวัดจุดหนึ่ง ส่วนข้างล่างอันนี้น่าสนใจ ข้าราชการที่เกษียณคือข้าราชการปกติเลยนะครับ อยู่ในกระทรวงทบวงกรมข้าราชการพิเศษแบบปกติเลย คือตัวเองพอเกษียณอายุราชการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีบำนาญรายเดือนบำนาญเป็นของตัวเองด้วยไม่ได้ตกทอดมาจากลูกๆที่เสียชีวิตไปไม่ใช่นะครับเป็นบำนาญของตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าทุกเดือนพฤศจิกายนวันที่อายุห้าสิบเก้าปีจะเข้าหกสิบปีเขาก็ไปสมัครที่อบต.เข้าสู่โครงการรับเงินเบี้ยคนชราหรือว่าเบี้ยผู้สูงอายุนี่คือสามกลุ่มหลักๆมันมีปัญหาเดี๋ยวค่อยว่ากันทั้งหมดวันนี้ถามว่าเขาสู้ด้วยเรื่องอะไรดูด้านล่างครับ วันนี้ที่มีนักกฎหมายหลายท่าน ออกมายืนยันว่าจริงๆมันไม่ต้องจ่ายเขาสู้ด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่หนึ่งสอง สี่ร้อยสิบสอง ครับบอกว่าถ้าทรัพย์สินซึ่งได้รับไว้เป็นลาภมิควรได้นะครับ กับเป็นเงินจำนวนหนึ่งเนี่ย ท่านว่าต้องคืนเต็มจำนวนนั้นง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเป็นทรัพย์ไม่ควรได้เนี่ยเราต้องจ่าย เพียงแต่ว่ามันมีสีแดงๆครับ เว้นแต่ว่าเมื่อบุคคลได้รับไว้โดยสุจริตคือฉันไม่รู้อ่ะก็ฉันไปสมัครตามปกติอ่ะไอ้แบบนี้เขาเขียนไว้ว่าจึงต้องคืนลาภไม่ควรได้เพียงส่วนที่ยังมีอยู่ในขณะเมื่อเรียกคืน ไอ้เจ้าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมันรับเป็นรายเดือนครับ แบบนี้เนี่ยเขาไม่ต้องเรียกคืนถ้ายึดตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยสิบสอง ย้ำเลยนะครับว่าวันนี้เขาสู้กันด้วยมาตรานี้เท่านั้นเอง ยึดตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรานี้เอาไว้แต่มันมีปัญหาเพิ่มเติม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมมีโอกาสไปคุยกับพ่อเฒ่าแม่แก่คุณตาคุณยายหลายคนนะครับเขาบอกว่า อยากให้ดูหนังสือฉบับหนึ่ง มันเป็นหนังสือที่อาจจะมีปัญหาสำหรับกลุ่มบุคคลบางส่วน ผมย้ำก่อนนะครับว่าเวลาที่จะไปสมัครแบบนี้มอบอำนาจได้หรือคุณตาคุณยายไปทำเองก็ได้ที่อบต.ครับสำนักงานอบต.ทุกเดือนพฤศจิกายนที่เขาจะรันรอบใหม่ในแต่ละปีงบประมาณ มันมีข้อที่เขียนเอาไว้แบบนี้ข้อหนึ่งเห็นไหมครับสถานภาพการรับสวัสดิการของภาครัฐให้ติ๊ก ยังไม่รับเบี้ยยังชีพนะครับหรือว่ารับเบี้ยยังชีพคนพิการรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอสแบบนี้รับหรือไม่รับก็ติ๊กไปอันนี้ไม่ใช่ปัญหาด้านล่างเนี่ย มันมีเขียนเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าขอรับรองว่าไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นไหมครับข้อความดังกล่าวข้างต้นเป็นความจริงทุกประการปัญหามันเป็นแบบนี้ครับ กลุ่มบุคคลที่คุณตาคุณยายที่แกไม่รู้เรื่อง ที่แกไม่ได้รู้เรื่องนะครับมันแยกไม่ออกไปถึงเนี่ยไม่ได้รู้หรอกไอ้สวัสดิการเนี่ยมันฉันไม่ได้มีนี่นะแต่ฉันรับมาจากลูกอ่ะเฮ้ยมันไม่น่าจะเข้ามั้งไม่น่าจะเข้าเกณฑ์ฉันก็เซ็นเซ็นเซ็นกรอกไปตามปกติ คนที่มีหน้าที่ตรวจสอบคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบตครับประเภทนี้ไม่มีปัญหาคุณตาคุณยายเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่ได้รู้เรื่องนะครับแต่มันมีประเภทหนึ่งที่อาจจะเข้าข่ายว่าอาจจะไม่สุจริตเหมือนกันนะเช่นบางคนที่เป็นข้าราชการโดยแท้ครับ และเกษียณอายุข้าราชการเสร็จปุ๊บก็รับบำนาญรู้อยู่แล้วว่าบำนาญเป็นของฉัน แต่คุณมาอ่านเจอประโยคนี้เข้าและคุณยังเซ็นต่ออันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันมันมีบางกลุ่มบางพวกเหมือนกันนะครับที่อาจจะใช้กลเม็ดเด็ดพรายแบบนี้แต่คุณตาคุณยายไม่เกี่ยวนะครับวันนี้สิ่งที่มีคำสั่งเกิดขึ้นจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถามว่าปัญหาจบไหมยังครับเพราะว่ามันยังอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่รู้ว่าจะต้องใช้หรือว่าไม่ต้องใช้เงินคืนกันแน่ ผมไปขอความเห็นเรื่องนี้มา ไปพูดไปคุยกับทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับเป็นหนึ่งในกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมเป็นทนายความนักกฎหมายชื่อดัง อยากให้ฟังมันมีคำถามแบบนี้ ต้องจ่ายไหม ต้องคืนไหมแล้วคนที่ตอนนี้ ชะลออยู่ก็จริงแต่ว่าเขาจ่ายไปก่อนหน้าเขาคืนไปก่อนหน้าต้องทำยังไงแล้วมันมีมุมเปรียบเทียบสำคัญเรื่องนี้ทุกคนคุณตาคุณยายอยากให้ฟังพร้อมกันจากคุณสงกรานต์ในครั้งนี้ครับ ตอนนี้ยืนยันว่าจริงๆหลักการไม่ต้องจ่ายคืน
คือถ้าเป็นลาภไม่ควรได้ตามประมวลแพ่งพาณิชย์สี่หนึ่งสองไม่ต้องคืนนะเพราะเพราะเพราะกฎหมายบอกว่า
มันคืออะไรฮะลาภไม่ควรได้ อ่า
ทรัพย์สินที่รับมาถ้ามีการเรียกคืนเขาบอกให้คืน
ครับ
ในขณะที่เรียกคืนถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องคืน
อืมอืมแต่รับมาโดยสุจริต
สุจริตตัวสุจริตฮะคนเฒ่าคนแก่ถามเขาไม่รู้เรื่องเหรอ
อ๋อ
เขาไม่รู้เรื่องหรอกคนรับมาและอย่างหนึ่งจริงแล้วเรื่องนี้ถ้าเป็นประเด็นสู้กฎหมายนะ
เออ
ผมว่ามีบรรทัดฐานได้อย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
เออเออ
เพราะว่าหนึ่ง หนึ่ง ทุกคนต้องเข้าใจว่าไอเนี่ยลูกตายผัวตายเมียตายก็รับโดยปกติอยู่แล้วไอ้ผู้สูงอายุเขารับปกติมันคนละส่วนนะ
ครับ อืม
มันต้องเป็นคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมสัก หลายๆคดีเหมือนกัน
อืมสรุปคือเป็นลาภที่ควรได้แต่รับมาโดยสุจริตดังนั้นไม่ต้องคืน
ถูก ไม่ต้องคืนขณะเมื่อเลยคืนถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคืนไม่ต้องไปเซ็นรับสภาพหนี้อะไรต่างๆไม่ต้องคืนยืนยันเลยฮะ
ครับทีนี้วันนี้มันมีเคสบางเคสที่เขาเริ่มผ่อนจ่ายไปแล้วแล้วคืนไปบางส่วนแล้วทำยังไงดีฮะพี่สงกรานต์
อ่ะ เอาอย่างนี้นะบอกชัดๆเลยฮะต้นสังกัดเมื่อเขา สำคัญผิดและหลงเชื่อเจ้าหน้าที่ก็ต้องคืนกลับเข้ามา
อืม
เพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายจะอ้างว่าเอ้ยจ่ายไปแล้วเมื่อทางการจะประกาศว่าไม่ต้องคืนแล้ว ไม่คืนเขาก็ไม่ได้นะก็คืนเขาไป
อืม อืม อืม
มันเทียบกับส่วนที่เขาสูญเสียไปถามว่า มันคำนวณได้เหรอเขาอยู่เนี่ยลูกเขาอยู่ผัวเขาอยู่เมียเขาอยู่มันมากกว่านี้ร้อยเท่า
ครับ อืมอืม
ถูกไหมฮะจริงๆแล้วยังไงก็ตามระเบียบที่ออกมาใหม่เนี่ย ควรจะยกเลิก
ครับ
นะครับยกเลิกและที่สำคัญเราเห็นสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นประเด็นเลยอ่ะ
ครับ อืม
คือคือหนึ่งเบี้ยยังชีพคนชราเขาได้รับปกติอยู่แล้วก็รับไปปกติส่วนนี้คือในส่วนของทายาทผัวเมียลูกตายอะไรต่างเขารับ
อืม อืม
มันจะกี่ทางกันนั่นคือเป็นสิทธิโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว
ครับถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ยคือกระบวนการในการจะคืนเงินสักอย่างดูเหมือนวุ่นวายมากแล้วขั้นตอนยุ่งยากมากนะครับ
ถูก ถูก
ถ้าแบบนี้มันต้องไปฟ้องร้องไหมพี่สงกรานต์
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะฟ้องร้องเนี่ยถามว่าสู้ได้ สู้ได้ไม่ต้องกลัวบางคนไปขู่เขาบอกคือเออป้ายายไม่ต้องไปถูกฟ้องติดคงติดคุกติดที่ไหนอะเรื่องทางแพ่ง
เออ เออเออ
วันนี้ท่านรองวิษณุเครืองามเนี่ยรองนายกเนี่ยท่านก็บอกใช่ไหมมันไม่ติดคุกหรอกบางทีเจ้าหน้าที่รัฐไปข่มขู่เขาเขาก็กลัวดิ
เออ ครับ
นะลูกหลานก็กลัวคนเฒ่าคนแก่ติดคุกติดตารางบอกนะวันนี้เลยเป็นเรื่องทางแพ่งไม่ต้องกลัวติดคุก
ทีนี้มันต้องไปดูไหมว่ามันต้องไล่เป็นเคส by เคสเลยไหมหรือว่าคุณไม่ต้องคืนทั้งหมดเลย
ครับ
หรือยังไงต้องไล่ทีละคนไหมหรือเอาภาพรวมมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
จริงจริงต้องมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยถ้าไม่คืนมันก็ต้องไม่คืนหนึ่งเขาเบื้องต้นเนี่ยเป็นทายาทผู้เสียชีวิตอยู่แล้วจากการปฏิบัติที่หรือทุพพลภาพ
อืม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 
อันที่สองคือคือเบี้ยเลี้ยงยังชีพคนชรา
ครับ
มันเป็นสิทธิที่เขาควรได้รับอยู่แล้วมันคนละส่วนกันเลยจะไปตัดเขาทำไมอ่ะ
เออเออ
คุณบอกคุณจะจ่ายเฉพาะเบี้ยเลี้ยงคนชราค
เออุ
ณตัดทายาทเขาเสียชีวิตเหรอ
อืม
มันเทียบไม่ได้เลย
มันมีเคสบางเคสเหมือนกันนะเขาตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เหมือนรู้ทั้งรู้
ครับ
คือไอ้ลาภที่ควรได้รับมาโดยสุจริต
อ่า
แต่มันมีเหมือนกันไหมที่
เออ
รู้อยู่แล้วอ่ะคือฉันเนี่ยรู้ว่าผิดระเบียบเนี่ย
เออ เออเออ
ฉันมีบำเหน็จอ่าฉันมีบำนาญ
เออ
แต่ฉันรู้กฎระเบียบนี้นะแต่ฉันก็ไปขอลงชื่อให้เผื่อฟลุก
เออเออ อ่าอย่างอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเจตนากันไม่ได้สิฮะแต่จริงๆแล้วเอาพูดตรงไปตรงมานะถ้าเกิดผู้สูงอายุทางภาครัฐให้ก็ต้องให้หมดกันหมด
อืม ก็ให้ไปเลยใช่ไหม
จะไปควรไปตัดเขา
อืม
หนึ่งเขาไม่ได้ไปทุจริตเรื่องไปปลอมแปลงเอกสารไปแก้ไขเอกสารให้ลักษณะเข้าหลักเกณฑ์ผู้สูงอายุอย่างนั้นผิดกฎหมายแต่ถ้าอย่างนี้เมื่อรัฐบาลมีนโยบายในการให้เงินผู้สูงอายุแล้ว
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ก็ให้ไปเลยไม่ต้องไปคิดมากมันไม่กี่ตังค์กันเอง
ครับ ก็ให้มันคลุมไปซะ
ให้มันหมดซ้ำก็จบ
ตอนปีห้าแปดมันเป็นเคสอะไรนะพี่
คือหนึ่งเป็นเรื่องของทายาทเสียชีวิตการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ
และเสร็จแล้วเขาก็เอาลูกเมียไปบรรจุ
อ่า
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าไอ้เรื่องเงินที่ลูกเมียไปบรรจุได้รับเงิน
อ่า
และเงินที่มีการช่วยเหลือแต่ละเดือนก็จะเรียกคืนอีก
อ๋อ
สรุปแล้วมีการฟ้องร้องศาลยกศาลยก
อ๋อ
และเรียกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า สิบห้า ต่อปี
เหมือนกันเลย
ศาลยกเลยเขาเอาว่าซ้ำซ้อนไงเมียบรรจุ
เออ
ลูกบรรจุผัวบรรจุ เรียกคืน
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะสิ่งที่เขาสูญเสียไปเรียกเขาคืนทำไม
ซึ่งมันก็เป็นลาภไม่ควรได้เหมือนกันแต่ได้มาโดยสุจริตอย่างนี้ใช่ไหม
ถูก สี่หนึ่งสองถูกถูกฮะสิทธิและหน้าที่เขาบอกว่าเงินมันน้อยนะเขาถามว่าถ้าผัวเขาอยู่เมียเขาอยู่ลูกเขาอยู่มันมากกว่านี้เยอะ
อืม อืม
ดังนั้นเรื่องนี้ คือไอ้ตัวที่ระเบียบแก้ไขทำไปเลย
ครับ
เอาปกติตรงไปตรงมานะ
อ่า
คือถามว่ามีเจ้าหน้าที่ของเราจริงรับหลายทางเยอะแยะ
เออ
เอาถูกไหม
เออ
ทำไมทำไมแม่บางคนรับสองทางสามทางสี่ตำแหน่งห้าตำแหน่งเนี่ยเอาจริงไหมล่ะถามท่านผู้ชมนี่ฮะใครมั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับเงินแค่ทางเดียวไม่มีหรอกบางทีเป็นตำแหน่งนี้รับทางนั้นทางนั้นสี่ห้าหกทาง
เออ เออ อืมอืม
เงินเดือนลูกกี่แสนกี่แสนทำไมท่านไม่ตรงนั้นบ้างล่ะ
อืม
เอาไปเรากับคนที่เขาคนเฒ่าคนแก่ที่ลูกหลานเขาเสียชีวิตนะ
อืม ครับ
มันน่าเกลียดจะไปทำเลยไอ้เจ้าหน้าที่ที่ออกไอเดียที่ร่างกฎหมายแกนี้
เออ
ท่านต้องปรับทัศนคติท่านใหม่
เออเออ นี่ครับผมมีข่าวล่าสุดนะครับคุณผู้ชมคือพรุ่งนี้เนี่ยช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งที่กระทรวงยุติธรรมนะทนายสงกรานต์จะแถลงร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ คนที่จ่ายเงินไปแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเขาเตรียมจะส่งยุติธรรมจังหวัดเข้าไปช่วยดูแลในเคส by เคสแบบนี้ทีละคนทีละคนคนที่จ่ายไปแล้วเนี่ยเตรียมตัวที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเรียกคืนต่อมาไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้พรุ่งนี้ด้วย
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ